มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง คนมากับแคน แคนมากับคน คนมากับแคน แคนมากับคน เนาะ แคนหาเลาะเก็บผักติ้ว ก่อนสิเก็บผักติ้วก็เฮามาฟังเสียงแคนในแดนไฮ่นาซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงแคน อันนี้เป็นแคนจวดนะครับ แคนจวด แคนซี่ เพิ่นเอิ้นแคนซี่ ลายใหญ่ถืกแคนซี่เนาะ เสียงห่าวดีนะครับ ฟังลายรวมมิตร เพิ่นเอิ้นลายรวมมิตรนะครับ อ่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อน พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ เสียงแคนอยู่แดนทุ่งนา หาเก็บผักติ้ว เมือไว้ถ้าใส่แกง อ่ะ บัดนี้บ่าวอีสานก็สิทำการแสดงเนาะครับ ทำการแสดงเอาผักติ้วพี่น้อง หูดผักติ้วเนาะ หูด นี่คือการหูด โอ้ย พอดีพองามเลยวะ ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ผักเกิดเองเนาะ เป็นผักชนิดที่กิน ปีหนึ่งกะประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง ประมาณปีละครั้งไงมั้งเนาะ เดือน 3 เดือน 3 ค่อย ลมม้อยเข้าเดือน 4 แมงอีจักจั่นฮ้อง ผักนั่นกะเหล่าบาน เพิ่นว่า ตามตำนานบอกไว้ ในไฮ่ในนา โอ้ มันสิเอาเถิงละโซนนี่บัดแท้นี่ เอาออกดอก ออกปงดอกนำละก็มีพี่น้อง ในไฮ่ในนาเนาะ ในไฮ่ในนา อยู่ในไฮ่อยู่ในนา ระวังบ่ให้ง่ามันหัก บ่ให้ง่ามันฉีก <laughs> ถ้าง่ามันฉีกแล้วก็มันสิบ่สวยบ่งาม ห้ามง่าฉีกก็ได้ อ้าว ห้ามง่าฉีกนะพี่น้อง ปื๊ด โอ้ย มือกล้องก็บ่มีเพิ่นว่า มือกล้องก็เจ้าของนี่ล่ะ ถ้ามันมีมือกล้องก็สิไคอยู่ มือกล้องน้อยบ่ได้มานำมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้ออกไปเอามือกล้องน้อย ผักติ้วขาว ผักติ้วขาวบ่าวอีสาน ผักติ้วขาวบ่าวอีสาน นี่วิธีหูดผักติ้วเพิ่นนะเนาะพี่น้อง หูดผักติ้ว รูดผักติ้วนะครับ รูดผักติ้วนี่บ่ได้คือรูดบัตร <laughs> รูดผักติ้วนี่รูดง่ายๆ เนาะ รูดผักติ้ว รูดง่ายๆ นะครับ บ่ไปรูดบัตรคืออยู่ในเซเว่น ในห้างสรรพสินค้าต่างๆ เนาะ อันนี้คือรูดผักติ้ว รูดผักติ้ว จึดนี่ โอ้ คักหลาย นั่น ของกิน ของกินอีสานบ้านเฮา มันยังง่าย ผมมันจะเอาบันไดไปทางนี้ก็ได้ เนาะ เสียงแคนพาหูดเพิ่นนะ <laughs> เนาะ ที่หาล่าผักเพิ่นนะเนาะ โอ้ย งามหลาย ตอนซ่อน งามจริงๆ เนาะ อ่ะ ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง มาทางพี้โรงงานนี่ มันสิเอาได้บ่ สูงๆ นี่ อึ๊บ ลองกองเบิ่งงานี่บาดนี้ ลองกองเบิ่งงานี่เนาะ กองมานี่ ลงมานี่ ได้บ่ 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 อ่ะ เอางานี่ก่อน อ่ะ อึ๊บ อันนี้คือกองลงบ่เนาะบาดนี้ ห้ามหักเด้อ งาติ้วเพิ่น โน้มลงมา โน้มลงมา โอ้ ชิว เอ้า <laughs> นี่คือการเก็บผักติ้วนะพี่น้อง การเก็บผักติ้ว การรูดผักติ้วเพิ่นว่า คุ้มงาไว้ได้ ย้านงาเพิ่นหักนะครับ เพิ่นว่าบ่ให้งาเพิ่นหักนะพี่น้องเนาะ บ่ให้งาหักนะครับ เอาแบบบ่ให้งาหัก นี่ถ้างาหักมันก็สิเหี่ยว นี่คือการรูดผักติ้วนะครับ ผักติ้ว ของกินธรรมชาติ ปลอดสารพิษ ของกินธรรมชาติปลอดสารพิษ ใส่ต้ม ต้มปู ต้มปลา แกงเห็ด แกงเห็ดเฟือง แกงเห็ดบด แกงเห็ดปวก แกงเห็ดต่างๆ โอ้ย แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย คุณประโยชน์ก็หลาย ผักนี่ สิเอาเมือซุปบัดนี้นะครับ ซุปเป็นๆ ก็ได้ต้ม ทั้งคนทั้งซุปก็ได้ต้ม ต้มแล้วก็ปั้นดีๆ นะครับ ปั้นดีๆ แล้วก็ซุปเนาะ นี่คือผักติ้วนะครับ คือผักติ้วพี่น้อง